ปีนี้จะดวงดีถึงปี51 49 50 51ถึงอายุ51ดวงจะดีดีเลยแหละว่ะ ถ้าไม่ขายได้ปีนี้ก็ปีหน้า แต่จะขายได้ด้วยตัวเองหมายถึงแบบว่า มีคนมาติดต่อเราไม่ใช่ติดต่อในหน้าอย่างเงี้ย
ต้อง หลวงพ่อบอกว่าต้องเหงื่อตกยางออกใช่ไหมถึงจะได้เงิน
ใช่ ต้องเหงื่อออก
ต้องเหงื่อตกยางออกถึงจะได้เงิน
อย่าไปหวังพึ่งว่าจะมีโชค
โอ้ย หลวงพ่อคือเว้าถือแท้
แกพูดอย่างนี้เลยนะต้องเหงื่อออก
เออ ต้องเหงื่อตกยางออกถึงจะได้ตังค์หลวงพ่อก็พูดถูกแท้สิเป็นลมตายอยู่แล้วซุมื้อนะ
เราต้องเหนื่อยเราถึงจะได้เงิน
เออเราต้องเหนื่อยเราถึงจะได้เงิน เออหลวงพ่อนะบ่ต้องดูดวงดอกหลวงพ่อเว้าถือเบิด
ก็ถามว่าจะมีโชคไหม เกียก็แบบไม่พูดอ่ะ หนูจะได้เงินจากการมีโชคไหม คือจะไม่ได้หรอก
ต้องเหงื่อตกยางออกลูกถึงจะได้เงิน หลวงพ่อให้พรมาแล้วเอาสู้สู้
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ไก่ขันบ้านทุ่งเนาะค่ะพี่น้อง ไก่ขันบ้านทุ่งกับครัวปิงไห้นะคะพี่น้อง ก็เป็นคลิป ขำๆกันนะคะ สำหรับ ไก่ขันบ้านทุ่งเนาะค่ะ ไปดูดวงมานะคะ ตามคลิปเลยนะคะ หลวงพ่อบอกให้พึ่งพาตัวเองนะคะ ต้องดิ้นรนต้องเหงื่อตกยางออกถึงจะได้เงินนะคะ ก็ขอบคุณหลวงพ่อหลายๆเด้อค่ะ ที่ดูดวงให้เนาะค่ะพี่น้อง แม่นยังไงตาเห็นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
อันนี้ประตู5เดี๋ยวเขาโทรบอกให้
อันนี้ก็ชีวิตหลังครัวเนาะค่ะพี่น้อง
อันนี้ไปไว้ตรงนั้นที่สามสองอันเนี่ย
ไก่ขันบ้านทุ่งเองก็
ประตู5มีแค่อันนี้8กล่อง
หมูกระทะส่งเนาะค่ะพี่น้อง เป็นหมูกระทะปิ้งให้ส่งขายนะคะพี่น้อง ส่งให้ทุกท่านทานนะคะ โควิด-19 ท่านไม่ต้องออกจากบ้านนะคะ แค่โทรมาสั่งเรานะคะ เราจะไปส่งถึงบ้านนะคะ รัฐบาลบอกว่า ให้ปิดหน้าร้านเนาะค่ะ บ่ได้ให้กินอยู่หน้าร้าน ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ปิดหน้าร้านนะ หลังร้านเฮาก็สิเปิดขายเนาะค่ะพี่น้อง เฮาทำส่งฮอดบ้านเลยค่ะ ปิดหน้าร้านก็ปิดไปเนาะ อันนี้ก็ให้ความร่วมมือกับรัฐบาลไปเนาะค่ะพี่น้อง มันเว้ากันยากเรื่องแบบนี้ ไม่เข้าใครออกใครนะคะ แต่ว่าเฮาเองเฮาก็ต้องทำมาหากินเนาะค่ะพี่น้อง ประชาชนทุกคนต้องทำมาหากินนะคะ เพื่อความอยู่รอดนะคะพี่น้อง ออกจากบ้านบ่ได้เนาะค่ะร้านค้าปิดหน้าร้าน ก็ปิดไป ด้วยชีวิตหลังร้านก็สิเฮ็ดไปส่งให้ฮอดบ้านเนาะค่ะพี่น้อง เธอปิดหน้าร้านหลังบ้านเราจะไปส่งถึงที่นะคะ สำหรับหมูกระทะปิ้งไห้เนาะค่ะเป็นอีกอาชีพหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องที่มาแนะนำให้ทุกคนรู้จักเนาะค่ะ เราต้องดิ้นรนแล้วก็ต่อสู้กันไปในช่วง โควิดเนาะค่ะพี่น้อง ก็ให้กำลังใจทุกคนเด้อค่ะให้อยู่รอดปลอดภัยกันทุกคนนะคะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดเราสิรอดเนาะค่ะ สำหรับ Kaikhan Banthung เองนี่ก็ นี่ล่ะค่ะที่เห็นอยู่นี่ล่ะเนาะหมูกระทะปิ้งไห้ส่งขายเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับ ครัวปิ้งไห้นะคะ น้ำจิ้มรสเด็ดนะคะพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะทุกกำลังใจนะคะขอบคุณหมอดูนะคะขอบคุณ หลวงพ่อนะคะที่ดูดวงให้นะคะ แม่นยังกะตาเห็นนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับทุกการติดตามนะคะขอบคุณสำหรับ ทุกออเดอร์นะคะขอบคุณทุกสายที่โทรเข้ามานะคะ ขอบคุณโลกออนไลน์ที่ทำให้เรารู้จักกันนะคะพี่น้อง ขอบคุณทุกๆทางนะคะที่ให้กำลังใจกันนะคะพี่น้อง เพื่อความอยู่รอดในยุคโควิดนะคะหมูกระทะปิ้งให้ส่งให้ถึงบ้านนะคะพี่น้อง แค่โทรมาเราก็ไปส่งนะคะ ไม่เกิน30นาทีนะคะพี่น้องเฮาส่งให้ฮอดบ้านนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
โอ้